นึกดูนะคะว่าถ้าลูกค้าตุย เอ้ย ถ้าสมมุติว่าลูกค้าได้ไปอยู่ที่ห่างไกล บ้านหลังนี้ก็จะได้ตกเป็นมรดกของคนรุ่นต่อๆไปไงคะ
จริงๆไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบบ้านหลังนี้หรอกนะครับ
แต่อะไรเหรอคะคุณลูกค้า
แต่ผมกลัวว่าผมจะมีปัญหาเรื่องการกู้บ้านนะดิ
อ๋อไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ดูจากเทสการแต่งตัวของคุณผู้ชายแล้ว ฟ้าคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ
นี่คุณพูดจริงเหรอคุณฟ้า
แน่นอนค่ะไม่ทราบว่าคุณผู้ชายทำอาชีพเกี่ยวกับอะไรคะ
ผมทำธุรกิจเกี่ยวกับขายตรงครับคุณฟ้า
งั้นดีเลยค่ะ ธุรกิจช่วงนี้ราบรื่นดีไหมคะ
ก็ดีอยู่นะครับผมขายได้เดือนละประมาณ500-600 ลำ
โห ยอดขายแต่ละเดือนต้องเกินร้อยล้านแน่ๆเลย โห เยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ทราบว่าคุณพี่ขายเครื่องบินหรือว่าเรือคะ
<laughs> เปล่าหรอกครับผมขายลำไม้ไผ่